สวัสดีค่ะ ยายใส ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮ็ดผัดผักกาดขาวใส่กุ้งนะคะ โรยด้วยขึ้นฉ่าย ต้นขึ้นฉ่ายนะคะ จะได้หอมๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยม เข้ามาให้กำลังแรงใจยายใสนะคะ เบิ่งคลิปยายใส เบิ่งอีหยังให้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่ก็เฮ็ดแบบผัดแบบบ่ต้องให้สุกคักเนาะค่ะเนาะ บ่ให้เละคักเนาะค่ะเนาะ ให้พอดีพองาม เพราะว่ากุ้งเขาสิเหนียวค่ะ คันเฮาผัดโดนเนาะ เฮาผัดประมาณแบบว่าส่ำใดส่ำหนึ่งค่ะ แต่ว่าสุกอยู่ค่ะ สุกทั้งกุ้ง สุกทั้งผักนะคะ ค่ะ ยายใสก็เฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ เป็นข้าวเช้าเนาะเนาะ กินข้าวเช้าลวงใส่เที่ยงไปนำค่ะ มันบ่หมดค่ะ เทื่อก็ลวงไปใส่เที่ยงเนาะ ถ้วยเดียวเนาะ กินกับหลาน หลานก็สิกินแต่แค่น้ำกับกุ้งค่ะ ผักเขาก็บ่กินคือเก่าเนาะเนาะ ยายใสก็สิได้กินมื้อนี้ค่ะ ค่ะ ทำง่ายๆ ง่ายๆ แล้วแต่มีวัตถุดิบ ถ้าบ่มีก็บ่ได้ทำ ถ้าบ่มีก็ผัดแต่ผักซื่อๆ นะคะเนาะ ยายใสก็บ่ได้เน้นใส่เนื้อสัตว์อิหยังปานใดค่ะ ใส่ ขอให้มีผัก กินผักไป ใส่หอย ซอสหอย ใส่อะไรอะไรเครื่องปรุงไปส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ อย่ากวน อย่ากวน <laughs> แมวก็จะกวนค่ะ โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยสิได้โดนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดจริงๆ จังๆ ต้อง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไม่เอา <laughs> โอ้ย ย่างหนีกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ โอ้ย จักสิวางไว้ไส แมวก็จะกวนค่ะ นี่แหละชีวิตยายใส ขังแมวผูกแมวไว้ก็สินั่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ที่กำลังใจด้วยดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ